นั่งทับส้นเท้าหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกส่งแขนสองข้างไปด้านหน้าหายใจเข้าวางแขนซ้ายประคองไว้ด้านหลังแล้วหายใจออกยกสะโพกพร้อมกับยกแขนขวาข้ามศีรษะไปค่ะ พยายามดันสะโพกขึ้นหาเพดานให้ได้มากที่สุดนะคะ หายใจเข้าหายใจออกกลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะวางแขนขวาประคองไว้ด้านหลังแล้วยกแขนซ้ายข้ามศีรษะพร้อมกับยกสะโพกขึ้นพยายามดันสะโพกขึ้นหาเพดานให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆระหว่างค้างท่าค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ กลับมาตรงกลางนั่งทับส้นเท้าแล้วกางแขนสองข้างออก ประคอง เอามือ หันฝ่ามือเข้าหาลำตัวนะคะประคองไว้ด้านหลังนะคะหายใจเข้าทีนี้หายใจออกเราจะค่อยๆยกสะโพกขึ้นหาเพดานให้ได้มากที่สุดใครมีปัญหาข้อ ลำคอนะคะกระดูกลำคอไม่ต้องเงยหน้าขึ้นนะคะแต่ถ้าใครไม่มีปัญหาสามารถเงยหน้าขึ้นหาเพดานแบบจอยได้เลยค่ะหายใจเข้าหายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้นั่งลงทับส้นเท้าแล้วเหยียดแขนส่งไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุดเป็นท่าชายโพสนะคะ ค้างอยู่ในท่าชายโพสสัก 3-5 รอบลมหายใจนะคะ แล้วเราจะไปท่าต่อไปนะยังไม่จบนะยังอยู่ด้วยกันก่อนเนาะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆระหว่างค้างท่านะคะ เป็นการผ่อนคลายไปด้วยในตัวจากที่เรายกสะโพกขึ้นหาเพดานค่อนข้างจะเยอะนะเมื่อกี้นะ เราก็เลยแก้ด้วยท่าชายโพสนะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆสัก 3-5 รอบลมหายใจพอรู้สึกดีขึ้นแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เราจะไปท่าต่อไปกันแล้วนะคะทีนี้นั่งลง นั่งขัดสมาธิ ยกขาขวาขึ้นตั้งฉากค่ะแล้วส่งขาซ้ายออกไปด้านข้างลำตัวค่ะ เอาเท่าที่ไหวเลยนะ ใหม่ๆไม่ต้องกางขาซ้ายออกกว้างมากก็ได้นะคะเอาแค่รู้สึกสบายนะคะเดี๋ยวเราจะเอียงตัวไปทางด้านซ้ายค่ะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆพับลำตัวไปหาขาซ้ายให้ได้มากที่สุดนะคะค่อยๆกระดึบกระดึบไปใครไหวเอามือจับที่ปลายเท้าแล้วพับลำตัวลงไปก้มศีรษะลงหาหัวเข่าซ้ายให้ได้มากที่สุดนะคะโยกซ้ายโยกขวาช่วยในการพับลำตัวได้นะคะใครความยืดหยุ่นดีไม่ต้องโยกพับลงไปตรงๆได้เลยค่ะแต่ถ้าใครความยืดหยุ่นไม่ดีแนะนำให้โยกตัวช่วยนะคะจะได้โยกการโยกตัวจะทำให้การพับตัวของเราใกล้พื้นเพิ่มมากขึ้นนะคะค้างไว้สัก 3-5 รอบลมหายใจค่ะ ระหว่างค้างท่าอย่าลืมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะจะช่วยให้เข้าท่าได้ลึกขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วค่อยๆดันลำตัวยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ วาดขาซ้ายที่เหยียดออกไปเมื่อกี้มาอยู่ข้างสะโพกขวาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วฝ่าเท้าซ้ายให้เต็มวางฝ่าเท้าซ้ายให้เต็มพื้นเลยนะคะ จะสังเกตว่าหัวเข่าขวาเราตั้งฉากขึ้นหาเพดานเลยนะ ปลายเท้าขวาจะอยู่ที่สะโพกข้างซ้ายนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเอาศอกซ้ายขัดหัวเข่าซ้ายแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ เอามือขวาประคองไว้ด้านหลังได้นะคะ พยุงตัวเพื่อไม่ให้ล้มนะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆ ยาวๆ ระหว่างค้างท่าสัก 3-5 รอบลมหายใจ หายใจออกคลายค่ะ กลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ส่งขาขวาเหยียดออกด้านข้าง ขาซ้ายยังคงพับอยู่นะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกพับลำตัวลงหาขาขวานะคะ ใครเอามือจับที่ปลายเท้าขวาได้จับ ใครจับได้แล้ว ยกซ้ายยกขวาช่วยเพื่อให้ลำตัวใกล้กับพื้นเพิ่มได้นะคะ แต่ถ้าใครมีความยืดหยุ่นดี เอามือจับที่ปลายเท้าแล้วค่อยๆพับลำตัวลงหาหัวเข่าขวาให้ได้มากที่สุดค่ะ ไม่โก่งหลังนะคะ เวลาพับจากแกนกลางลำตัวนะคะ ค้างไว้สัก 3-5 รอบลมหายใจเช่นกันค่ะ ระหว่างค้างท่าอย่าลืมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เพื่อเพิ่มความผ่อนคลายในการเข้าท่านะคะ เพิ่มการยืดหยุ่นให้กับร่างกายได้ด้วยนะคะ การค้างท่าจะช่วยทำให้มีสมาธิเพิ่มขึ้น แล้วก็ความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ วาดขาขวาไปที่สะโพกซ้ายนะคะ วางฝ่าเท้าทั้ง10แล้ววางฝ่าเท้าติดพื้นให้ได้มากที่สุดหายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นแล้วเอาศอกขวาขัดกับหัวเข่าขวาค่ะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ เอามือซ้ายประคองไว้ที่ข้างสะโพกซ้ายได้นะคะ เพื่อพยุงไม่ให้เราล้มเนาะ การบิดทวิตลำตัวจะช่วยระบบการย่อยด้วยนะคะ หายใจเข้าหายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ คลายขาทั้งสองข้างออกค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ